จะกลับดาวแล้วหรอ วันนี้เราจะมาส่งน้องๆกลับดาวกอล์ฟกันค่ะ วันนี้เอามาแบ่งปันประสบการณ์จากการเลี้ยงแมมลูกกอล์ฟหรือว่าไม้ในตระกูล mammillaria เบื้องต้นอย่างที่เราทราบกันดีว่า mammillaria ตระกูลนี้ไม่ค่อยชอบความชื้น และก็ไม่ค่อยชอบน้ำ ชอบแสงแดดมากๆเลย อีกหนึ่งประสบการณ์ที่อจะมาแชร์ในวันนี้ คือการนำเข้าไม้จากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศในแถบเอเชีย หรือประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆ บางคนอาจเคยได้ยินว่า การสั่งไม้นำเข้าหรือซื้อไม้นำเข้าจากเพื่อนบ้านมีความเสี่ยง หากเพื่อนๆไม่เคยมีประสบการณ์ อาจจะนึกภาพไม่ออกว่า ความเสี่ยงคืออะไรหรอ คือการไม่ได้ไม้หรอ หรือว่าเสี่ยงที่จะโดนหลอก ไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศ ไม่ใช่ว่าคนขายเขาขายไม้ไม่ดีนะคะ เขาก็ขายไม้ที่ดีมีคุณภาพ และข้อดีคือได้ราคาถูก แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะทำให้เป็นปัจจัยทำให้ไม้เกิดความเน่าหรือเสียหายได้ คือเราต้องดูด้วยว่าไม้ที่เรานำเข้ามา เขาคงทนต่อสภาพอากาศ หรือคงทนต่อความชื้น หรือความร้อน หรือความอบอ้าว ในขณะที่เดินทางข้ามประเทศมา ในระยะเวลาหลายๆวันหรือไม่ ไม้ตระกูล mammillaria หากนำเข้ามาและใช้เวลาการเดินทางนานเกินไป ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเสียหายและเน่าได้ หรือโครงสร้างภายในของต้นไม้อาจจะเสียหายได้ ซึ่งตรงนี้อถือว่าอยอมรับความเสี่ยง แล้วก็เต็มใจที่จะซื้อมา บอกตรงๆเลยว่าต้องการที่จะลุ้น และต้องการหาประสบการณ์ หลังจากที่อได้ไม้ อสังเกตจากสภาพไม้ ก็พอจะทำใจแล้วบ้าง ว่าไม้น่าจะมีปัญหา ก่อนหน้านี้ น่าจะมีคลิปที่แล้ว ที่อได้ตัดแต่ง และนำส่วนที่เสียออก และหวังว่าเขาจะฟื้น แต่สุดท้ายแล้ว น้องก็ขอกลับดาวจ้า ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้อรู้ว่า เราควรที่จะเลือกสายพันธุ์ไม้ที่นำเข้า ให้เหมาะสมกับระยะเวลาและสภาพอากาศในการเดินทางและขนย้าย และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าให้อซื้อไม้อีกครั้ง จากไม้นำเข้าเพื่อนบ้าน อก็ซื้อค่ะ แต่ว่าอจะขอเลือกซื้อเป็นไม้กราฟ ไม้ที่อซื้อมาล็อตนี้ทั้งหมดประมาณ 10 ต้น เป็นไม้ที่ไม่มีราก เป็นแมมลูกกอล์ฟที่เป็นหน่อมาจากการกราฟ แต่ว่าหักลงจากตอแล้ว ต้นนี้เป็นไม้ที่ซื้อในเมืองไทยค่ะ ตอนซื้อมาก็มีรากแล้ว แล้วก็เป็นต้นที่เป็นฟอร์มกอใหญ่ ออนำมาขยายพันธุ์ได้หลายรอบแล้วนะคะ ข้อดีถ้าเราซื้อไม้ในเมืองไทย เราก็จะได้ไม้ที่แข็งแรงและมีรากแล้ว แต่ถ้าเป็นไม้ที่นำเข้า เราจะต้องนำมาล่อรากเอง สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าไม้ที่เราซื้อมาจะมาจากแหล่งขายไหน แต่หากเราไม่มีความพร้อมในเรื่องของสถานที่ และไม่มีความรู้ในการดูแลรักษา ก็อาจจะทำให้ไม้กลับดาวได้เหมือนกัน